อาร์ต KPN
ต้องเห็นหน้า
เสียชีวิตแล้วไม่รู้พี่แกรู้จักไหม
เอ้ย
ได้
ร้อยเดียว <laughs>
เอ้ ย
ได้100 บา
เผื่อมีอีกนั่นไง
ท
ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุน
ได้ 100 บาท
เผื่อมีอีกไหม
เออ
กล่องสุ่มเท่าไหร่ ทอง
ของขวัญจากร้านขอบคุณที่อุดหนุนกับเรามาโดยตลอด
ร้านไหนอะ
ร้านเสื้อกีฬา
เสื้อเนี่ย
อ๋อ
อ๋อไอ้สาวนั่นเนอะ
เนี่ยกางเกงเมื่อวานนะ
ใช่
กางเกงเมื่อวานนะ
อืม
ได้100ตลกนี่แต่ว่ามีแบงค์พันด้วยนะ
จริงเหรอ
แบงค์พันเป็นฟ่อนเลย
แต่ก่อนไม่รู้มันแจกจริงหรือเปล่า
ใช่เป็นฟ่อนเลยมันบอกว่าเนี่ยกดมาจากแบงค์อ่ะเป็นฟ่อนเลย เอาไม่ผ่านมาดูเร็วอันนี้แต่
ใคร
มันเป็นวอร์มสุ่มเราเลือกสีไม่ได้
อืมสีแบบของเราเลย
XL หมดเลยนี่สั่ง L หมดเลย
โอ้ยาวอะนะ
โอ้พี่พัน
เอา
เอาเป็นใช่ตอนนี้
XL
XL
ใช่เออ
XL หมดเลยอ่ะตัวละ79 บาทหมดเลย
อืม
ถูก ถูกอยู่ ใส่สบายเนี่ยที่ใส่นอน
ก็ที่บ้านเนี่ยก็แนนได้แล้วว่าสีนี้
ใส่นอนไรมา ไม่ใช่แต่เขานะ
กับสีดำ
กูใส่มาทำการเมื่อวานอยู่
ไอ้นี่จะผ้าเหมือนของแนน
เออผ้าจะบางๆหน่อย
ใช่
แต่บางก็อุ่นนะอุ่นนะเนี่ย
สายพาเมื่อของแนน
ของเราก็มีแบบนี้แต่ของเราไซส์ M
เออนั่นเหมือนเสื้อเลยเสื้อวอลพี่เสื้อกีฬาที่พี่ใส่มาวันนั้นด้วย
เอาหมดไหม
ไม่มีใครใส่ก็เอามา
เอาตัวนั้นมาสีดำมั้ย
ในเจ้าตัวนี้มาดู
ดีใจอ่ะได้100 บาท
เป้ายาวไม่ได้เป้ายาวนะ
ยาวอยู่
ไอ้นี่ยาวไอ้บ้านข้าก็เลย ต้อง